ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ผมก็พาชมแปลงไร่ต้นมะม่วงนะครับ ก็บรรยากาศตอนเช้าๆเลย หมอก หมอกหนามากครับวันนี้ ข้าวโพดตอนนี้ก็หนึ่งเดือนกับเก้าวันนะครับ ก็พาชมตอนเช้าๆแบบนี้ก็เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชมความเขียวหรือว่าความงามของต้นข้าวโพดนะครับ เพราะว่าถ้าเรามาดูตอนเช้าๆแบบนี้ใบหรือว่าบรรยากาศมันก็จะเข้ากันนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ <coughs> ก็พาชมข้าวโพดหวานนะครับ อายุหนึ่งเดือนกับเก้าวันจะโตประมาณไหนนะ นี่ครับ ก็ที่ผมถ่ายนี่ ถ้าไปยืนแล้วก็เกือบเท่าหัวแล้วนะครับ ที่ตรงนี้นะ ที่ตรงผมยืนนี่นะ มันจะมีหลายๆจุดนะครับ ที่มันจะสูงกว่าที่อื่นนะ ก็พูดตรงๆก็คือมันมันงามกว่าที่อื่นนั่นนะครับ <coughs> ก็ไม่ว่าของผมหรือว่าของใครก็ถือว่าโอเคนะครับ ปีนี้ เพราะว่าฝนส่งฝนตกใส่สามรอบแล้วนะ ของแต่ละคนก็แต่ละเจ้านะ แต่แปลงนี้ได้รดน้ำไปหนึ่งรอบนะครับ แต่รดไปก็ยังไม่เสร็จนะ ก็ฝนตกใส่ซะก่อนก็การฆ่าหญ้านะครับ ฆ่าหญ้าถ้าเราฆ่าได้ถูกจังหวะได้จังหวะมันนะ ฆ่าไปแล้วมันถึงแม้ว่าฝนจะตกใส่หรือว่าเราจะรดน้ำนะ มันก็จะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นมาอีกนะครับ หญ้าถ้ามันจะงอกหรือว่ามันจะโตขึ้นมาก็ตอนนั้นข้าวโพดของเราโตแล้วออกฝักแล้วแบบนี้นะครับ มันก็ถึงแม้มันจะงอกออกมา มันก็จะไม่สามารถเจริญเติบโตนะครับ ถ้าเราควบคุมได้นะ อย่างแต่ก่อนนะครับ อย่างเมื่อก่อนที่ไม่มีแบบยาฆ่าหญ้าฉีดทับต้นข้าวโพดไปได้แบบนี้นะครับ เราก็ต้อง รอให้หญ้ามัน สูงแล้วก็ค่อยค่อยเดินฆ่าเป็นร่องแบบนั้นนะครับ โอ้แบบนั้นมันลำบากนะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆเขาไม่ทำกันแล้วนะครับ แบบนั้นอ่ะ มันเสียเวลาแล้วก็เสีย กำลังคนด้วยนะครับ ก็คงไม่เบื่อกันนะสำหรับการทำการเกษตรการทำไร่ข้าวโพดนะครับ ผมก็ ถ่ายให้ชมแบบนี้ อาจจะบ่อยเกินไปนะครับ ช่วงนี้ก็อยากให้เห็นความสวยงาม การเจริญเติบโตของ ต้นข้าวโพดนะครับ ว่า อายุประมาณนี้จะโตเท่าเท่าไรแบบนี้นะครับ คงไม่ว่ากันนะ ก็ถ้าใครชอบก็ ไม่ว่ากัน ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะครับ แต่ละคลิปของผมก็ ไม่ได้ถ่ายเอาแบบคลิปเก่ามามาถ่ายมาให้ชมกันนะครับ ก็จะถ่ายให้ชม เป็นของจริงนะครับ ก็คลิปไหนคลิปนั้นนะ อันนี้แปลงไหนแล้วก็อันโน้นแปลงไหนแบบนี้นะครับ ก็ตอนเช้าๆมารดน้ำผักด้วยนะครับ พอดีปลูกถั่วแล้วก็ พริกอะไรไว้ แตงกวาแบบนี้นะครับ ก็ นี่ครับ ก็ปลูกไว้แบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาเรามาเยี่ยมมาดูไร่เราก็เอาน้ำรดแบบนี้นะครับ ก็จะได้กินอยู่นะ มีผักคะน้ามีถั่วมีต้นพริกแบบนี้นะครับ แตงกวา ก็นั่นไม่สำคัญนะครับ ก็ที่สำคัญก็ พาท่านผู้ชมดู ไร่ข้าวโพดนะ นี่ครับถ่ายแบบนี้มองไม่เห็นหน้าดินแล้วนะ ตอน ผมมาฉีดยาหนอนตอนรอบแล้วนะอายุ ประมาณหนึ่งหนึ่งเดือนกับสี่ห้าวันเนี้ยครับก็มองยังเห็นหน้าดินอยู่นะ แต่ทีนี้ฉีดยาได้ฮอร์โมนได้อะไรแล้วก็ การเจริญเติบโตก็เร็วนะครับ แต่ดูรวมๆแล้วก็จะโตเท่ากันหมดนะ มันจะเสียก็จะเสียที่โน่นนะครับมันจะเป็น ที่ลุ่มที่มันที่ต่ำนะครับเวลาฝนตกหนักก็น้ำก็จะไปสะสมอยู่ที่โน่นนะ มันก็จะตายไปบ้างครับตายไปบางส่วนนะ ส่วนแปลงข้างๆก็เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ส่วนเจ้านี่ก็จะปลูกก่อน แปลงของผมเนี่ยประมาณ สี่ห้า วันนะครับ ตอนผมหยอดเนี่ยอันนี้ก็เริ่ม เริ่มออกมาแล้วนะ เริ่มงอกออกมาแล้วล่ะ <coughs> แปลงเจ้านี้ก็จะมีสองไร่นะครับ <coughs> ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ของแต่ละคนแต่ละเจ้าก็ ไม่แพ้กันนะ แต่ก็ถ่ายให้ชมนะครับ แต่อุปสรรคยังไม่มีนะ มีก็ ฝนตกบ่อยแล้วก็ทำให้น้ำขังแล้วก็เสียหายไปนิดเดียว ก็ขอไม่ต้องมีพายุไม่ต้องมีน้ำท่วมก็ถือว่า ประสบความสำเร็จไปประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ทำไร่ข้าวโพดนะ ที่กลัวจริงๆก็พายุตอนปีใหม่นี่แหละ ทุกปีก็จะมาเดือนมกราคมนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าปีนี้จะมาหรือเปล่า เพราะว่า อากาศจะหนาวช้ากว่าทุกปีนะครับ <coughs> ทุกปีนี่หนาวแล้วนะ แต่ปีนี้ถึงแม้ว่าหมอก หมอกหรือว่า ลมหนาวจะมาแต่ เช้าๆมันก็เย็นๆนะครับในมันไม่ถึงกับว่าหนาวนะ ก็ตอนเช้าๆก็เลยพาชมถ่ายให้ชมประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าชอบก็กดติดตามไว้เลยนะ ช่วงนี้ผมก็จะอัปเดต ให้ชม บ่อยบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่า ปลูกสามแปลงเนาะ เพราะว่าจะได้ถ่ายให้ชมว่าแต่ละแปลงมีความแตกต่างกันยังไง ปลูกเร็วปลูกช้าเนี่ยมันดีไหมฝนตกใส่หนัก ฝนตกโดนฝนเยอะแล้วเป็นยังไงบ้างแบบนี้นะครับ ข้าวโพดหวานนะ ถ้าเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ก็มันก็จะทนแล้งทนฝนหน่อยนะครับ มันก็อย่างว่านั่นแหละข้าวโพดหวาน กับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อายุมันก็ต่างกันนะ เพราะฉะนั้นการดูแลก็ย่อมแตกต่างกันเป็นธรรมดานะครับ ก็ที่มีต้นไม้หรือว่าที่ร่มมันก็ ต้นมันก็จะไม่ค่อยอวบนะครับ แต่จะตัดมันก็ต้นมันยังเล็กอยู่นะ รออีกประมาณ สามสี่ เดือนก่อน ครับขอถ่ายให้ชมประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะได้อัปโหลดให้ชมใหม่นะครับ ว่าจะเป็นแปลงไหนนะ กดติดตามไว้เลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ